สวัสดีค่ะ ร้านเปิดแล้วนะคะ นี่นะคะ ร้านพร้อมเสิร์ฟค่ะ ก๋วยเตี๋ยววังชะโอนนะคะ ร้านพร้อมเปิดนะคะ มีเนื้อสด มีหมู มีไก่ มีลูกชิ้นนะคะ นี่นะคะ ร้านเราพร้อมบริการแล้วจ้า นี่เลยจ้า อยู่ตรงนี้นะคะ ซอยมาดีไปดีนะจ๊ะ นี่ค่ะ ชามละ40 บาท เริ่มต้นด้วย40 บาทนะคะ นี่นะจ๊ะ ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ ร้านไม่สะดวกมาหน้าร้านนะคะ ร้านเราเข้า แก๊ป ร้านเราเข้าแก๊ปนะคะ ลูกค้าค้นหาไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยววังชะโอนหัวรอนะคะ สั่งได้เลย หรือถ้าสะดวกมาหน้าร้านก็ได้นะจ๊ะ ร้านเราตั้งอยู่นี่นะคะ เส้นสหกรณ์ครูหัวรอนะจ๊ะ อยู่ตรงซอยมาดีไปดีนะจ๊ะ นี่จ้า ร้านเราเปิดถึง 5 ทุ่มนะคะ เปิดตั้งแต่เที่ยงถึง 5 ทุ่มนะคะ ฝากร้านด้วยนะจ๊ะ